ถล่มเทพสวรรค์บทที่เจ็ดเผยโฉมโจรราคะ นิ้วเดียวชี้เป็นตาย เข้าพบเทพสวรรค์เจ้ากระบี่ให้ชงกวง บอกที่ซ่อนของห้างแชงักต่อเทพสวรรค์เจ้ากระบี่จริงๆนี่เป็นการชำระหนี้น้ำใจของนิ้วเดียวชี้เป็นตายแต่มันไม่ยอมเกลือกกลั้วด้วยหลังจากบอกที่ซ่อนของห้างแชงักให้ทราบก็ปลีกตัวจากไป ข้ามคืนนั้นลมหนาวแหลมคมรุนแรงโชยพัดช่องเขาคับแคบในหุบเขาแชเล้งและโหมหอบเอาผู้ร้ายขบวนหนึ่งมาถึง เป็นเทพสวรรค์เจ้ากระบี่นำผู้วิเศษหน้าขาวไฮเทียนทิวและมือดีในสังกัดสิบกว่าคนเข้าสู่ช่องเขา เทพสวรรค์เจ้ากระบี่สั่งให้กระจายกำลังแยกย้ายออกค้นหาร่องรอยห้างแชงักบนหน้าผาซ้ายขวาและช่องเขาที่กึ่งกลางแต่ต้องคว้าน้ำเหลวมิหนำซ้ำมุยซัวสี่ป่าสีทบินเขามุยซัวซึ่งขึ้นสู่หน้าผาซ้ายมือ ยังถูกห้างแชงักฆ่าทิ้งเมื่อเทพสวรรค์เจ้ากระบี่และพวกนำกำลังปีนป่ายขึ้นสู่หน้าผาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าขาวกระพวนโลหิตควบขับจากไปร้อยวา ห้างแชงักกลับควบม้าจากไปส่วนฮวยเกียกเฮกผู้วิเศษอี้ผวยและครอบครัวก็ถอนกำลังหลบหนีไปจนหมดสิ้น เมื่อเทพสวรรค์เจ้ากระบี่กลับถึงหมู่ตึกเทพสวรรค์เรื่องแรกที่กระทำคือกระจายหูตาออกค้นหาห้างแชงักโดยยึดเมืองน้อยเลี้ยงช้างเป็นศูนย์กลางขยายวงแห่งการค้นหาออกไปทุกขณะ แต่ห้างแชงักคล้ายสาบสูญจากโลกจากไปโดยไร้ร่องรอย เทพสวรรค์เจ้ากระบี่ไม่เชื่อว่าห้างแชงักจะเลิกราผ่าจากไปในลักษณะนี้เนื่องเพราะมันเข้าใจถึงข้อนี้สภาพที่ลึกลับสับสนจึงสร้างความไม่สบายใจแก่มันเป็นพิเศษ เวลาผ่านไปครึ่งเดือนเวลาครึ่งเดือนของความจริงไม่ยาวนานนักแต่สำหรับกับเทพสวรรค์เจ้ากระบี่สิบห้าวันนี้ยาวนานดุจสิบห้าปี เมื่อถึงวันที่สิบหกบรรยากาศอันอัดอั้นเคร่งเครียดในตึกตระกูลไห้ค่อยคลี่คลาย ชายกันอายุสามสิบเศษปลอมตัวเป็นพรานป่าผู้หนึ่งเข้าพบเทพสวรรค์เจ้ากระบี่รายงานว่าพบเห็นม้าขาวตัวหนึ่งควบขับไปยังตอนล่างของแม่น้ำเชงจุ้ยฮอ คนบนหลังม้าเป็นหญิงสาวชุดขาวนางหนึ่ง ผู้ที่ตามติดอยู่หลังม้าลักษณะคล้ายห้างแฉงัก เทพสวรรค์เจ้ากระบี่พอฟังจบค่อยสั่งต่อให้เทียนทิวที่ด้านข้างว่าทิวอีบอกต่อซิมเจกเจกอาเซซิมและจงกู้หวังพ่อบ้าน ตึกเราให้พวกมันตราเตรียมรถสู่ที่พักของเจียงเง็กคึงริมแม่น้ำเชงจุ้ย ชีเฮียจื้อทึ่งนั่งดื่มสุราอยู่ด้านข้างพลันวางจอกลงกล่าวว่าไหเทียนอ้วงท่านแน่ใจได้อย่างไรว่าห้างแฉงฮักไม่ได้ดำเนินแผนหลอกล่อซ้ายจู่โจมขวาหรือเทพสวรรค์เจ้ากระบี่แค่หนูล่อกล่าวว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าห้างแฉงฮักจะไปยังตึกที่พักของเจียงเง็กหึง เราที่ทุ่มกำลังไปยังริมแม่น้ำเชงจุ้ยไม่ได้มุ่งหวังว่าจะพบกับผู้แซ่ห้างในที่นั้นตรงกันข้ามเรากลับหวังให้มันเข้าสู่เมืองน้อยเลี้ยงช้าง ชีเฮียจื้องงงานวบจึงกล่าว อาตมากลับคิดเรียนถามไอ้เทียนอ้วงมีแผนแยบยลอันใดหรือ เต้าเจี้ยงเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับท่าน เนื่องเพราะห้างแชงักไว้วางใจท่านระหว่างพวกท่านยังมีคำนัดหมายดื่มสุรากันหากมันมายังที่นี้เล่าหูสามารถจัดการมันโดยไม่สูญเสียเลือดเนื้อแม้แต่น้อย ชีเฮียจื้อค่อยเข้าใจในบัดดลหัวเราะดังๆกล่าวว่าไหเทียนอ้วงท่านดีดลูกคิดรางแก้วเลือดลอยนักกลับผลักภาระอันหนักอึ้งใส่บาอาตมาจนหมดสิ้น มีคำกล่าวไว้ผู้รู้ไม่ยากลำบากผู้ที่ยากลำบากไม่รู้แต่ตอนนี้มีแต่ท่านที่เป็นขุมกำลังรับจากการกับห้างแชงักได้ไหเทียนอ้วงท่านก็ทราบว่าขุมกำลังรับเรียกใช้ไม่ง่ายนัก เต้าเจี้ยงท่านเสนอราคามาเถอะ ชีเฮียจื้อรินสุราจอกหนึ่งยึดคอดื่มสุราให้รวดเร็วจะหมดสิ้นค่อยชูนิ้วห้านิ้วออกมากล่าวว่า เป็นจำนวนนี้เป็นทองคำหรือ ชีเฮียจื้อโหศีรษะรับเทพสวรรค์เจ้ากระบี่ถามย้ำว่าห้าหมื่นตำลึงทองหรือ นอกจากนั้นขอให้ท่านเขียนใบรับรองแก่อาตมาฉบับหนึ่ง ผู้เศษหน้าขาวที่ร่วมโต๊ะร้องว่าชีเฮียจื้อท่าน เทพสวรรค์เจ้ากระบี่หัวเราะดังกังวานสอดคำขึ้น เต้าเจี้ยงเราหูเมื่อมีความจริงใจ ร่วมมือกับท่านไหนเลยนำพากับการเขียนใบรับรองฉบับหนึ่งอย่าว่าแต่ท่านเป็นยอดฝีมือฝ่ายธรรมะ เล่าหูไม่กลัวท่านจะเปิดเผยใบรับรองนี้ต่อสาธารณชน ชีเฮียจื้อถามว่าเช่นนี้เป็นว่าพวกเราตกลงสำเร็จแล้วมิผิดตกลงสำเร็จแล้ว ชีเฮียจื้อกล่าวว่าแต่เราไม่อาจอยู่เฝ้าตึกตระกูลไฮให้กับท่าน เล่าหูจะทิ้งทิวยี่อยู่ในตึก ให้เทียนทิวพอรับฟังรีบกล่าวว่าบิดาผู้บุตรไม่คิดร้างอยู่ในตึก เทพสวรรค์เจ้ากระบี่กล่าวเสียงทุ้มหนักไม่ต้องกล่าวมากความรีบไปทำตามคำสั่งเรา พบค่ำวันนั้นภายในตึกตระกูลไฮอันกว้างใหญ่มีแต่ไฮเทียนทิว อยู่เฝ้าสถานที่แต่ผู้เดียว ไฮเทียนทิวขณะรับประทานอาหารค่ำชายการที่เฝ้าประตูก็ชักนำชึงเจี้ยกำนันของเมืองน้อยเลี้ยงช้างและผู้เฒ่าในเมืองน้อยทั้งสามเข้ามา ไฮเทียนทิวชำเลืองมอง ชึงเจี้ยงเท่าที่ผมงอกขาวแวบหนึ่งถามเสียงเย็นชางุยฮกไฮมืดข้ามป่านี้ท่านมาทำอะไรหรือ คนของเมืองน้อยเลี้ยงช้างล้วนเกรงกลัวต่อคนในตระกูลไฮ โดยเฉพาะโง่เสียวเอี้ยผู้นี้งุ้ยฮกไฮยิ้มประจบกล่าวว่าพวกเราไม่ทราบว่าโง่เสียวเอี้ยกำลังรับประทานอาหารอภัยที่รบกวน เราถามพวกท่านมาทำอะไรหรือ งุ้ยฮกไฮสถานคราหนึ่งโพลงว่าเรียนโง่เสียวเอี้ย เมื่อครึ่งช่วยยามก่อนมีคนบอกต่อเราว่าโจรร้ายที่ก่อคดีย่ำยีหญิงสาวชนบทในเมืองน้อยเลี้ยงช้างหลบซ่อนอยู่ในตึกหลังของตึกท่านให้เรามาเรียนต่อโง่เสียวเอี้ยเร่งรุดไปจับโจร ให้เทียนทิ้วตาทอประกายดุร้ายวูบหนึ่งผุดลุกขึ้นสั่งต่อนักบู๊พิทักษ์ตึกว่าพวกเจ้าระดมกำลังภายในตึกค้นจากเบื้องนอกเข้ามาเราจะไปชมดูก่อน จากนั้นกล่าวกับงุ้ยฮกไฮและพวกทั้งสี่ว่าพวกท่านก็ติดตามมาเราเสียวเอี้ยจะกล้าคุมโจรปล้นสวัสดที่เป็น ภัยแก่เมืองเรานักนักบูพิทักษ์ตึกผู้หนึ่งถามว่าโง่เสียวอี้จะเชิญชี้เฮียเต้าเจี้ยงไปด้วยหรือไม่ให้เทียนทิ้วไปเสกคำหนึ่งนำงุ้ยฮกไฮและผู้เฒ่าอีกสามคน ไปยังตึกหลังด้วยตนเอง ตึกหลังของตระกูลไฮ มีบริเวณหลายโป่ไร่จีน เทพสวรรค์เจ้ากระบี่ปลูกสร้างตึกที่พักให้กับบุตรชายทั้งห้าคนละหลังแต่ละหลังอยู่อาศัยได้ยี่สิบคนความโอ่อ่าภูมิฐานของสถานที่หาด้อยกว่าหวังเจ้าไม่ให้เทียนทิ้วเข้าสู่เขตตึกหลังกระโดดป่าขึ้นบนยอดหินซึ่งสุมซ้อนจากโขดหินตามธรรมชาติที่กลางลานตึกสอดสายสายตามองรอบข้างแต่ไม่พบเห็นอันใดพันจุกคิดถึงที่พักตนเองดังนั้นกระโดดลงจากยอดหินคิดเข้าสู่เขตที่พักของตนเอง เพิ่งกระโดดลงสู่พื้นที่หลังโขดหินมาเกิดซุ้มเสียงเยียบเย็นที่คุ้นหูเป็นที่ข่มขวัญสั่นวิญญาณเสียงหนึ่งดังว่า ให้โง่เสียวเอี้ยไม่ต้องหาแล้ว ให้เทียนทิ้วไม่ทันหมุนตัวไปก็ร้องโพงว่าห้างแชงัก ห้างแชงักยืนอยู่ที่ห่างไปสองวาจริงๆปากกล่าวว่าให้โง่เสียวเอี้ยท่านคิดไม่ถึงว่าผู้แซ่ห้างจะรุดมากระมัง ให้เทียนทิ้วแค่เสียงเย็นชาเลื่อนมือขวาแต่ด้ามกระบี่ที่ถืออยู่ในมือซ้าย ห้างแชงักสายศีรษะเย็นชากล่าวว่าให้เทียนทิ้วพวกเราต่างเป็นผู้รู้สถานการณ์ท่านเองก็ทราบท่านไม่ใช่คู่มือข้าพเจ้า กล้ามเนื้อบนใบหน้าให้เทียนทิ้วสั่นกระตุกมันไม่เคยมีสภาพกระกวนเช่นนี้และไม่เคยกล้ำกลืนโทสะป่านนี้แต่วันนี้มันต้องสะกดกลั้นเนื่องเพราะที่ห้างแฉงงักกล่าวเป็นความจริงมีหนำซ้ำยิ่งถ่วงเวลายิ่งเป็นประโยชน์ต่อมัน มันหวังว่าสามารถถ่วงเวลาจนชีเฮียจื้อเร่งรุดมาถึงให้เทียนทิ้วสูดอากาศเย็นเยียบจนแทบแข็งตัวเข้าปอดกล่าวว่ามาล้างแค้นหรือนี่ของตระกูลไฮผู้แซ่ห้างย่อมต้องทวงถามแต่วันนี้ข้าเจ้ายังไม่ได้รวมยอดบัญชี อย่างนั้นท่านคงขาดแคลนเงินทองคิดล่อเข้ามาขโมยเงินทองในตระกูลไฮหรือ ให้โง่เสียวผู้คนพูดจาควรระวังผู้แซ่ห้างไม่เห็นว่าคำพูดของท่านน่าขบขัน ไม่น่าขบขันแล้วจะเป็นไรหรือ ประกายสีเขียวพลันวูบขึ้นให้ทินทิวรีบชักกระบี่เข้าต้านปะทะ ประกายสีเขียวกับประกายสีขาวแทบไม่แบ่งแยกลำดับก่อนหลังแสดงว่ามันระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาให้ทินทิวนับเป็นยอดฝีมืออายุยาววิแต่วิชาท่าร่าของมันยังไม่อาจทัดเทียมกับท่าเท้าเจ็ดดาวเหนือได้ เห็นประกายสีเขียวที่เบื้องหน้าพลันหายวับให้ทินทิวรีบหมุนตัวไปการหมุนตัวครั้งนี้ยังคงคว้าน้ำเหลวให้ทินทิวทราบว่าตัวเองไม่มีเวลาหมุนตัวอีกดังนั้นดีดตัวไปทางขวา ขณะที่คนดีดพุ่งขึ้นกลางอากาศพลันรู้สึกช่วงเอวคลายวูบคราหนึ่ง ให้ทินทิวก้มศีรษะมองดูก็ทราบว่าสายรัดเอวถูกกระบี่มรกตฟันขาดหล่นกองอยู่แทบเท้าเพื่อไม่เกิดความอับอายอัปยศร้องว่าห้างแชงักท่านทำเช่นนี้เข้าใจว่าผู้แซ่ให้จะยอมสยบหรือ ห้างแชงักกล่าวว่าหากผู้คนไม่นำพาต่อความเป็นตายไม่มีพลังอันใดคุกคามมันยอมสยบได้ ให้ทินทิวมีชีวิตอย่างสุขสบายเกินไปดังนั้นไม่อาจเชื่อชาต่อความเป็นตายกล่าวเสียงอ่อนลงว่าอย่างนั้นบอกเจตนาการมาของท่านมาเถอะ เพื่อสะสางคดีปล้นสวาทที่เกิดขึ้นในเมืองน้อยเลี้ยงช้าง มีคนบอกต่อท่านว่าคืนนี้มีโจรปล้นสวาทซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเราหรือ ยามนั้นงุ้ยฮกไฮและผู้เฒ่าอีกสามคนอ้อมออกจากภูเขาจำลองที่ห่างไปสองวายังขาดเขาห้างแชงักส่งเสียงดังกว่าเดิมว่ามิใช่คืนนี้ซ่อนตัวอยู่ในตึกท่านหากแต่มันอยู่ที่ตึกท่านตลอดเวลา หมายความว่ามันเป็นบริวารหรือแขกของตระกูลไฮเราหรือมิใช่บริวารหรือแขกของตระกูลไฮหากแต่เป็นท่าน คำพูดนี้ราบเรียบยิ่งแต่ก็น่าตระหนกยิ่งไม่เพียงไฮเทียนทิวแตกตื่นตะลึงลานแม้แต่งุ้ยฮกไฮและพวกทั้งสี่ก็หันไปมองหน้ากันยากที่จะเชื่อถือได้ไฮเทียนทิวตะลึงวูบ จึงกระชากเสียงว่าผู้แซ่ห้างอย่าได้ถือดีว่าท่านมีฝีมืออยู่ท่าสองท่าก็สามารถกล่าวหาผู้คนตามอำเภอใจ วันนี้ ท่านหากไม่สามารถแสดงหลักฐานออกมาผู้แซ่ให้แม้ต้องเสี่ยงชีวิตจะขอสู้กับท่านถึงที่สุด ให้โง่เสียวเอี้ยหากไม่มีหลักฐานเพียงพอผู้แซ่ห้างจะเชิญผู้เฒ่าทั้งสี่นี้มาหรือให้ทินทิวหัวใจตกวูบลงคล้ายเพียงพามตกลงในห้วงเหวลึกล้ำก็ปาน ห้างแฉงงักร้องถามว่าเจงเตี้ยพวกท่านขุดได้โครงกระดูกกี่ซากแล้วหรือ ข้างโขดหินทางขวามือที่ห่างไปห้าวาบังเกิดเสียงผู้ปีศาจเจงเตี้ย ดังว่า เรียนห้างตึงแกที่นี้มีหลุมสี่หลุมขุดพบโครงกระดูกสี่ซาก ให้ทินทิวร้องโพว่าห้างแชงักหลายปีที่ผ่านมาเอียเท้าและคนรับใช้ที่ถูกตระกูลให้สำเร็จโทษไหนเลยมีเพียงสี่คนท่านเข้าใจว่าเมื่อขุดพบโครงกระดูกก็สามารถปราบปรามตระกูลให้หรือ ห้างแชงักแค่นหัวเราะกล่าวว่าพวกนางใช่เป็นหญิงรับใช้ตระกูลไฮหรือไม่จากเครื่องประดับของพวกนางผู้แซ่ห้างเชื่อว่าผู้เฒ่าทั้งสี่จำแนกออกได้ผู้เฒ่าทั้งสี่เชิญไปตรวจดูเป็นอย่างไรหรือ ให้ทินทิวอับจนถ้อยคำยามร้อนรุ่มเดือดดาลกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดผู้ใดกล้าเข้าไปหรือ ยามนั้นตึกที่พักของไฮทินทิวที่ห่างไปยี่สิบวาเมื่อเกิดซุ้มเสียงหนึ่งร้องว่า โง่เสียวเอี้ยอยู่ที่กองหินรีบไปชุมนุมทางด้านนั้น เพิ่งขาดคำในพื้นที่รัศมียี่สิบวาเมื่อเกิดเสียงฝีเท้าสับสนล้วนมุ่งหน้ามาทางด้านนี้ห้างเชงงับพอฝั่งร้องสั่งว่าเจียงเตี้ยเกียกเง็กขับไล่สวาเหล่านั้นกลับไป เพิ่งขาดคำทิศทางด้านซ้ายขวาหน้าที่ห่างไปสิบวาเมื่อเกิดเสียงแผ่ร้องคร่ำครวญดังติดต่อกันค่ำคืนฤดูหนาวเสียงร้องคร่ำครวญขู่ขวัญผู้คนจนขนลุกเกลียวมุ้ยฮกไฮและพวกทั้งสี่แม้สวมชุดหนังสัตว์ห่อหุ้มกายยังตัวสั่นงันงกตลอดเวลา ไฮทินทิวเผชิญพลังกดดันทางจิตใจไม่สามารถรอคอยสืบไปพันคำรามก้องลอยตัวโถมใส่ห้างแฉงัก ห้างแฉงักไม่ตีโต้ในบัดดลผิวหลบไปด้านข้างแปดเชี่ยท่วงท่าปลอดโปร่งยิ่งระดับความเร็วกลับเร็วกว่าไฮเทียนทิวที่ใกล้เสียสติมากนัก ไฮเทียนทิวฉกฉวยโอกาสที่ห้างแฉงักถลันหลบพุ่งตัวไปเบื้องหน้าดุดเกาทันหลุกจากแหลงแสดงแน่ชัดมันเพียงคิดหลบหนี ไฮเทียนทิวกระโดดคราเดียวไปไกลก้าวเชี้ยแต่ไปเท้าขวาขณะจะแตะสัมผัสพื้นไปปรากฏเสียงคมอาวุธสายหนึ่งแหวกจู่โจมมาอย่างท้ายถอย ด้วยสัญชาตญาณของนักบู๊ให้เทียนทิวบิดเอวอย่างสุดกำลังร่างหมุนขวาบกลับไปกระบี่ในมือคลี่สะบัดปานพายุฝนแต่แล้วพบว่าห้างแชงักไม่อยู่ที่เบื้องหน้าถึงกับเย็นว่าไปทั่วร่าง ให้เทียนทิวทราบว่าคิดหมุนตัวกลับไปไม่อาจทันการแต่มันไม่อาจยืนรอคอยความตายดังนั้นบิดกายกลับไปอีกครารู้สึกเย็นวาบที่แขนขวาให้เทียนทิวเห็นกับตาว่าแขนขวาที่จับกระบี่อีกทั้งกระบี่คมกล้าซึ่งมันเคยใฝ่ฝันว่าจะส่งมันขึ้นเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินผลุดจากร่างล่วงหล่นลงสู่พื้นจากนั้นมันเห็นโลหิตฉีดพุ่งจากไหล่ขวาของมันดุจน้ำพุให้ทินทิวนับว่า เด็ดขาดอำมหิตจริงๆยกมือซ้ายจี้จุดห้ามโลหิตที่ไหล่ขวาดวงตาทั้งคู่กลับกลายเป็นแดงฉานด้วยสายเลือดทอแววดุร้ายราวสัตว์จนตรอก ห้างแชงักเดินช้าๆเข้าหาให้เทียนทิวนอกจากสีหน้าเฉยชากระด้างแล้วไม่มีความรู้สึกอันใด ให้ทินทิวกบกรามกล่าวว่าห้างแชงักท่านมีฝีมือเหนือกว่าขั้นหนึ่งตอนนี้ท่านลงมือได้แล้ว ผู้แซ่ห้างจะฆ่าท่านแต่ท่านไม่ตายในบัดดลอย่างน้อยบิดาท่านต้องเห็นท่านสิ้นลมปราณ นี่เป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่ท่านคิดจะค้างกับบิดาเรา ห้างแชงักไม่ตอบคำและไม่ปฏิเสธเพียงกล่าวเสียงเย็นชาบิดาท่านเป็นนักเลงเก่าที่ยามคับขันไม่ลดลานแต่มันฝาก ความหวังที่ตัวท่านอย่างสูงดังนั้นการตายของท่านจะสร้างความหวั่นไหวแก่มัน ท่านคิดจัดการกับข้าพเจ้าอย่างไรหรือทำลายพลังฝีมือของท่านจากนั้นจี้จุดชีวิตของท่านแต่ท่านสามารถอยู่ได้อีกสองวัน กล่าวจบยกกระบี่มรกตในมือขวาคิดหมายสอกคืนฝักกระบี่ที่ถืออยู่ในมือซ้ายให้ทินทิวเกรงกำลังที่หลงเหลือแต่แรกมันทราบว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายนั้นนั้นโถมใส่ห้างแชงัดดุจประกายไฟ ห้างแชงักหลบหลีกพลังฝ่ามือให้เทียนทิวจากนั้นสื่อเข้าหามันให้เทียนทิวพันรู้สึกมีพลังกดดันดุจขุนเขากดกระแทกใส่กลางหลังมันอย่างกระทันหัน ห้างแชงักเห็นเช่นนั้นพันยื่นมือขวาคว้าใส่ปกเสื้อของให้เทียนทิว ถลานหลบไปด้านข้างตามสภาวะให้เทียนทิวกลับถูกขุมกำลังนั้นกระชากร่างถลาไปแปดเชี้ย ผู้มาพอจู่โจมพลาดผิด พลางคำรามด้วยโทสะตามติดประดุจเงาตามตัวผลักกระแทกฝ่ามือทั้งสองใส่กลางหลังให้ทินทิวอีกครา ห้างแฉงแค่นเสียงเย็นชาพันใช้ท่าเท้าเจ็ดดาวเหนือฉุดลากร่างให้ทินทิววกอ้อมไปด้านหลังผู้มา คราครั้งนี้ผู้มาค่อยหยุดการจู่โจมที่ไม่จำแนกความผิดถูกหันกลับไปเผชิญหน้ากับห้างแฉงัก ขณะที่มันหมุนตัวห้างแฉงักจี้จุดขี้ให้บนล่างให้เทียนทิวทำลายพลังฝีมือของมันจากนั้นใช้พลังสามส่วนจี้จุดชีวิตของมันให้เทียนทิวครางหนักๆคำหนึ่งก็สิ้นสติไป ห้างแฉงักค่อยคลายมือปล่อยให้ให้เทียนทิวร่วงหล่นลงนอนกับพื้นเพ่งตามองผู้มายิ้มพลางกล่าวว่าชีเฮียเต้าเจี้ยงท่านมีพลังฝ่ามือรุนแรงนักจริงดังที่ว่าผู้มาคือยอดฝีมือฝ่ายธรรมะซึ่งได้รับการยกย่องเป็นผู้บำเพ็ญพรตเหล็กศิลาฉายาชีเฮียจื้อ ชีเฮียจื้ออยู่ดีๆก็แผดด่าว่า เด็กน้อยเจ้ายังมีมโนธรรมประจำใจหรือไม่เต้าเจี้ยงหมายความว่าเจ้าเห็นโครงกระดูกของเด็กสาวที่ไร้ความผิดเหล่านี้หรือไม่ข้าเจ้าไม่เห็นกับตาแต่ข้าเจ้าคาดคำนวณออกได้ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ส่งคนมาขุดหาแล้วอย่างนั้นเจ้าไฉนปล่อยให้เดียฉานแซ่ให้มีชีวิตอยู่หรือ ห้างแฉงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าข้าเจ้าปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อยืมปากของมันถ่ายทอดวาจาถึงเทพสวรรค์เจ้ากระบี่ให้เทพสวรรค์เจ้ากระบี่ทราบว่าบุตรชายของมันตายอย่างไร หากเทพสวรรค์เจ้ากระบี่พบเห็นข้าวเด็กน้อยนี่ไม่ตายแล้ว เขาเจ้าทำลายพลังฝีมือมันจี้จุดชีวิตของมันต่อให้เทพสวรรค์เจ้ากระบี่มีความสามารถเทียมฟ้าก็ไม่อาจช่วยเหลือมันได้ ชีเฮียจื้อค่อยกลับกลายจากเดือดดาลเป็นยินดีหัวเราะฮาฮากล่าวว่าเช่นนี้จึงถูกต้องวันเวลาที่ผ่านมาเราเฝ้าสืบคดีนี้เป็นเวลานานเราความจริงไม่เชื่อว่าอี้ปัวเป็นโจรปล้นสวัสดดังที่ถูกกล่าวหาคิดไปถึงโจรปล้นสวัสดตัวจริงกลับเป็นไฮเทียนทิว ห้างแฉงักรอบแค่นหัวเราะในใจปากกล่าวว่า ตอนนี้คดีนับว่าคลี่คลายกระจ่างอี้ป่วยพ้นจากมลทินแล้ว ชีเฮียจื้อหัวเราะพลางกล่าวว่าเด็กน้อยคืนนี้เราพบเท่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษเจ้าจำได้หรือไม่ว่าครั้งแรกที่พวกเราพบหน้าเจ้ายังรับปากอันใดหรือข้าเจ้ามีนัดดื่มสุรากับท่านที่หอชวนจันทร์ เราทราบว่าที่นั้นมีสุราดีเพียงไม่ทราบเจ้ามีปัญญาจ่ายหรือไม่ ข้าเจ้ายังมีปัญญาจ่ายได้อย่างนั้นไปในบัดดล ห้างแชงักก็รับคำหันไปกล่าวงุ้ยฮกไฮและพวกทั้งสี่ว่า เรื่องในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจดจำใส่ใจก็พอรอจนเสร็จเรื่องในที่นี้ ค่อยเปิดเผยออกไปท่านทั้งหลายเชิญกลับไปเถอะ งุ้ยฮกไฮและพวกทั้งสี่ทั้งเคารพทั้งเกรงกลัวต่อชายหนุ่มผู้นี้พากันรับคำ หันกายออกจากลานตึกหลัง รอจนผู้เฒ่าทั้งสี่จากไปห้างแชงฮักค่อยกล่าวว่า เต้าเจี้ยงเขาเจ้ายังมีสหายหลายคนกระจายอยู่ที่ลานตึกหลังคิดไปบอกต่อพวกมันสักคำเต้าเจี้ยงสามารถไปรอคอยที่หอชวนจานก่อนหรือไม่ ชีเฮียจื้อกรอกตาแล้วกล่าว ยายต้องยุ่งยากป่านนั้นเจ้าเกรงลงปานขึ้นไปบนยอดหินส่งเสียงร้องบอกให้พวกมันไปสมทบที่หอชวนจันทร์มิใช่ใช้ได้แล้วหรือ ห้างแชงักยิ้มออกมากล่าวว่าเขาเจ้ากลับลืมเลือนไป ปฏิกิริยาของห้างแชงักทำให้ฉีเฮียจื้อคลายใจเป็นพิเศษ